Uh, yeah. She caught her run round in my coupe. Shawty might cut me loose. Shawty might want the truth, but you know me, I don't play by rules. But she was run round in my coupe. I know she saw her too. Pretty little thing, she gon' find a new dude, so I better stop wildin' out. She caught her run round in my coupe. Shawty might cut me loose. Shawty might want the truth, but you know me, I don't play by rules. But she was run round in my coupe. I know she saw it too. Pretty little thing, she gon' find a new dude, so I better stop wildin' out. Okay, first things first, dog, I gotta take the red light. I could tell it was my shorty by the headlights. Told my side piece, look if she ain't tryna lose her head. When I get home, I be pleading by the bed like, baby, it ain't what it looks like, you was tripping. I ain't even see you look right, how you figure? I was lying on my teeth so I could save me when she told me you can't play me.
สวัสดีเช้าๆวันนี้เรามีโปรแกรมไปแถวอ่างดอกกายนะครับ วันนี้มีผมนะครับ แล้วก็พี่ต้อม จะมีน้องอีกคนนึงไปรออยู่ที่หน้าโรงพยาบาลบ้านค่ายนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเจอกันที่นั่น แล้วก็จะไปที่อ่างดอกกายกันนะครับ พี่ต้อมสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็ถึงหนองละลอกนะครับ เส้นทางเนี้ยไม่เคยปั่นนะครับ วันนี้มาปั่นในครั้งแรกกับเส้นทางนี้นะครับ ตอนนี้เราปั่นได้ แปดจุดเก้า กิโลนะครับ เส้นทางเนี้ยเนินมันจะซึมๆโอเค ตอนนี้เราถึงปากทางเข้าวัดสวนหลาวนะครับ อ่างเก็บน้ำดอกกายตอนนี้เราถึงเส้นทางจักรยานอ่างเก็บน้ำดอกกายนะครับ เป็นเส้นทางที่สวยนะครับ รถรถไม่มีเลยแล้วมันยังใหม่อยู่
ตรงนี้เหมือนเขาจัดเป็นสวน โอ้โห สวยมาก ใช้ได้เลยครับตรงนี้ ไง โอเคป่ะ
รับน้องดีกว่าแกล้งน้องไง
อ่า เดี๋ยว
ไม่มีใครมาหลอกมาเนี่ย
เออ พี่เบิร์ดจะไม่มา พอพี่เบิร์ดรู้ระยะทางพี่เบิร์ดบอกผมไม่ว่างครับเลยอ่ะ <laughs>
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
หมายถึงว่าเราตรงไปแล้วเหรอ
ถ้าพี่วนรอบอ่างอีกมันก็อีกยี่สิบโลอะกลับไปอ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
มันจะกลับทางเดิมมั้งล่ะ
อ๋อ
ถ้าเรากลับไปรอบอ่างเหมือนเดิมที่มันก็ เรามามันประมาณ ยี่สิบโลได้
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย โอเคสรุปเส้นทางนะครับเดี๋ยวเราไป กินก๋วยเตี๋ยวกันที่เรือนจำเขาไม้แก้วนะครับ ไป ห้าสิบเอ็ดกิโลนะครับกับเส้นทางที่ไม่เคยมาเลย เนินอย่างเดียว เลี้ยวซ้ายนะครับ อ่า จี พี เอส ให้เลี้ยวซ้าย มาเรื่อยๆตาม จี พี เอส ตาม จี พี เอส มาครับ ไม่รู้มันจะไปออกตรงไหน ทุ่ง ทองอุไร สวยครับตรงนี้ ทุ่งทองอุไรอะไร โอเคเดี๋ยวเรา เข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวกันที่ อ้าวปิด ปิดเหรอ เขาปิดหรืออะไรพี่ ไม่รู้ <laughs> โอเค จบเลย ตั้งใจมาเลย พี่ เป้าหมายใหม่ หลงป่า
หลงป่า
ป่าไหนอีกอะ
มีร้านก๋วยเตี๋ยวหลงป่าไปอีกประมาณนะแปดโล
เออ แปดโล
วัดละหารไร่
แต่ทีเนี้ย ปิดเปล่า
ปิดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจต้องไปดูพี่ยังไงก็ผ่านแล้วนี่
เออ ถ้า เออมันผ่านอยู่แล้วถ้าปิดก็ ไม่ก็ไปร้านอื่น
ปิดก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยวก็ร้านข้างทาง
เออ โอเคไปร้านนี้ปิด อืม ระยะตอนนี้ได้ หกสิบเก้ากิโล ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่ เอ่อไป ที่ร้านกาแฟหลงป่านะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า ร้านเขาจะปิดไหม ไปเสี่ยงดวงเอาครับ เปิดเปล่า ไม่รู้ว่าเปิดไหมนะ เปิดป่ะเปิดดิ เปิดไฟขนาดนั้น โอเคถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกินกาแฟที่นี่กัน ร้าน หลงป่าครับ พี่เอาอะไรพี่สั่งอะไร
ผมสั่งแค่ชานม
หอ
กินหวานหวานกันไม่ไหว
โอเค
หิวแล้ว
ผมเอาอเมริกาโน่ครับ
เอา
เอาเย็น
เย็นปกติหรือไม่หวานเลย
ครับ ไม่หวานครับ
ไม่หวานเลยนะ
ครับผม
อ๋อนี่ตกลงพามากินกาแฟใช่ไหม
กินกาแฟ
อ้าวเหรอครับแล้วบอกร้านก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย
ก๋วยเตี๋ยวก็มีค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ก๋วยเตี๋ยวก็มี
อร่อยนะก๋วยเตี๋ยว
เออ
เหรอ
สั่งเลย
จริงดิ
ก๋วยเตี๋ยวมี
จริงเอาผมเอาเส้นหมี่ด้วยก๋วยเตี๋ยวครับ
เส้นหมี่นะคะ
ครับผม
มีเตี๋ยวอะไรบ้าง
เส้นหมูตุ๋นค่ะน้ำแซ่บ
ไปไม่รอบ
รับน้องใหม่
ไปครั้งแรกอ่ะ
ตอนนี้กิโลละเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
เจ็ดสิบเท่าไรไม่รู้
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกอะไรประมาณนี้
เราก็กลับอีก เกือบยี่สิบโลเลยอะพี่
สิบโมงครึ่งถึงบ้านพอดีเที่ยง
ก็เดี๋ยวเราเลยไปนี่แหละเราก็ไปโผล่วัด
อืม ใช่เก่งก็เลี้ยวซ้ายกลับบ้าน โอเค กินเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ วันนี้แดดจ้ามากเลย อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ร้านนี้เย็น ยอมรับว่าพัก นี่ถ้าไม่ไม่ปั่นต่อนี่ผมนอนแล้วเนี่ย หลับเลยอะ นก
นกอะไรพี่
นก นกแก้วพี่ นกเขาเรียกนกอะไรไม่รู้
ไอตัวเสียงดังเมื่อกี้นะ
เออไอตัวนี้แหละ
ตัวนิดเดียวเสียงดังมากเลย
เออ
พูดได้ไหม แก้ว
ไม่นะ
แก้วครับ
พูดไม่ได้พี่ด่าได้ปะ
ด่าได้
<laughs> กลัวกลัว ฟังด้วยนะ เออ
ปากกอง
โอ้ย แดดกำลังใช้ได้ อีกยี่สิบโลนะครับ จะถึงบ้านสรุปเราไปเส้นไหนกันเลย
เส้นที่มันล่มอ่ะ
ไปทางขวานี่ร่มไหม หรือไกลกว่า
ขวามันก็ล่มแต่มันไกล
ไกลกว่าเยอะไหม
ไม่รู้ว่าพี่ไม่เยอะหรอก
กลับคลองเหมือนเดิมอ่ะ
ก็กลับคลองแค่
เออกลับคลองไปส่งเก่งตรงนู้นแล้วก็เราก็ตรงไป
ได้พี่
โอเคไป
ตาม
ร้อนหน่อยแต่ก็ลมพัดใช้ได้
โอเคไป เดี๋ยวเองเลี้ยวซ้ายไปเลย พี่ตรงไป เดี๋ยวพี่จะตรง
ไม่ผมเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ใช่เข้าบ้านค่ายไง ใช่ป่ะ ใช่ดิ <laughs> เองอะเลี้ยวซ้ายพี่จะตรง โอเคเจอกัน ครับ เก่งไปละเดี๋ยวเราไปต่อครับตรง ยางรั่ว เรียบร้อย ปะยางเสร็จไม่ได้ปะดิเปลี่ยนเลย มัวแต่ปะเสียเวลา โอเคเดี๋ยวเราไปต่อครับ
บ้านพี่ไม่ถึงไม่ถึงร้อยนะ
โอ้ร้อนมาก โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านผมเลยแล้วกัน เดี๋ยวรีบกลับครับร้อน ไป ถึงบ้านแล้วครับ ระยะทาง พี่ต้อมได้เท่าไหร่เก้าสิบหกโลป่ะ <laughs> วันนี้ได้เก้าสิบหกโล ร้อนใช้ได้ เดี๋ยวโหลดสักพักนะครับ สักครู่สักครู่ ดูแดด กลับมาถึงบ้านก็ แดดจ้าเลย ไม่รู้เจ้าเก่งถึงบ้านหรือยังแต่น่าจะถึงแล้วแหละ โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับกับระยะทาง เก้าสิบหกจุดสามเจ็ด กิโลเมตร ดูเส้นทางชัดๆเหนื่อยเหมือนกันวันนี้ ใช้เวลา ใช้เวลาไปสี่ชั่วโมงกับสิบห้านาทีนะครับ เผาผลาญแคลอรี่ไป สามพันสองร้อยหกสิบสอง แคลครับ วันนี้ วันนี้กินได้จำๆเลย เผาไปเยอะ ตอนนี้ก็หิวแล้วเนี่ย <laughs> ขนาดเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วเนี่ย โอเควันนี้ไปก่อนครับผม ไว้เจอกัน แค่นี้ครับสวัสดีครับ
Uh, yeah. She caught her run round in my coupe. Shawty might cut me loose. Shawty might want the truth. But you know me, I don't play by rules. But she was run round in my coupe. I know.